แชรประสบการณ์ค่ะยังไงบ้างคะค่ะเราสองคนนะคะ,คะก็ก็มาบอกเขาดีให้กับทุกคนนะคะ,คะเราสองคนก็กำลังจะมีน้องค่ะใช่แล้วก็เป็นคุณหมอนะคะจาก NAC Clinic <ม>ค่ะที่เป็นคนทำน้องให้เราสองคนคะ่ะใช่มหมอ,อมอนทําห้เห็นว่า,ข,าข้อดีขอการฝากไข่คุณมีเยอะจริงๆ เยอะจริงมากๆนะคะสําหรับใครที่ยังอายุไม่ถึง30นะคะให้ตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะคะ,คะว่าจริงๆการมีลูกอะไม่ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างตัวบีเองก็ประสบกับปัญหากับบีเองว่าแบบ มีลูกไม่ได้ไม่ได้ง่ายจริงๆค่ะกว่าที่เราจะมาถึงวันนี้แล้วก็มีน้องคนที่สองนะคะบิ๊กก็กระตุ้นไข่มาถึง11ครั้ง<ะ>ส่วนน้องแอน<ฮ><ฮ>ก็เหมือนกันห้าค,ครั้งพี่บีเยอะไหมสิบเอครั้งคือเยอะมากอย่างบางคนนี้จะกลัวมากๆกันนะคือสาวคุณหมอจะแบบนี้แบบกลัวเจ็บกลัวเยอะกลัวหลายขั้นตอนเลยแบบจะบอกว่าที่นี่คุณหมอมอนน่ารักมากๆแล้วก็คุณหมอมอนตั้งแต่แอนมานะคะคือเหมือนเป็นพี่สาวแอนคนหนึ่งนะับเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งไปแล้วก็คือไลน์หากันคือเขาดูแลแบบพิเศษดูแลต่อ ต่อคนเนอะเป็นเพอร์ซอนอลไลส์คือมไม่ต้องกลัวเลยคุณหมอนะะ่ารักเราไม่มีอะไรเจ็บเลยแค่ตเองบอกว่าติดต่อคุณหมอกับ20 24ชั่วโมงเลยใช่ไหมใช่ค่ะไลน์หาจริงๆไลน์หาทุกอย่างหมอกินได้ไหมคะอุ๊ยแบบปวดท้องนิดนึงคืออะไรที่ไล้สลาระก็ส่งหาหมอ,อใช่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเกรงใจหมอจังเลย <c oughs> ค่ะหน้านี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับสาวๆแต่คือตอนนี้เอาจริงๆก็คือเราประดักแล้วว่ามันแบบใกล้ตัว จริงๆเป็นเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะสําหรับ<ช>ตัวบีเองเพราะว่าในรุ่นราวคาวเดียวกับบีอะค่ะส่วนใหญ่ก็มีปัญหาตรงนี้เพราะว่ามีลูกยากด้วยด้วยอายุด้วยแล้วก็ด้วยสมัยนี้บางทีก็แต่งงานช้าไม่ได้วางแผนที่เราแบบว่าจะวางแผนระยะยาวในการมีครอบครัวหรือว่ามีลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเนาะ<ช>อาจจะต้องแบบว่ารีบวางแผนหน่อยแล้วก็ถ้าอยากมีลูก,กอาจจะเก็บไข่ไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังหาชายหนุ่มหรือว่าสามีในอนาคตไม่ได้ก็มาเก็บไข่ไว้ก่อนไม่เป็นไรใช่ไม่เป็นไรแล้วก็ถึงสามีอะ ไชแล้วเดี๋ยวสามีตามมาใช <Hi, ha. S 1> นะ่ค่ะพี่บีเองครั้งนี้ยังไงบ้างคะน้องมาแล้ว ก็ดีใจมากค่ะที่ที่น้องมาแล้วอะค่ะเพราะว่าครั้งนี้พี่ก็กระตุ้นไข่ประมาณ4-5ครั้งเหมือนกันกว่าจะได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นการทำอิกซี่ที่ใส่ตัวอ่อนเข้าไปเราก็ต้องลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็แล้วแต่คือที่เห็นไปออกรารกาหรือว่าที่ไปทํางานอยู่ก็คือตอนนั้นก็คือมีน้องแล้วอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามไปค่ะก็เพื่อสู้แล้วก็ท้องนี้ก็ แพ้หนักมากค่ะตอ,ต,อตอนที่มา <c oughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะในฐานะของคุณแม่จะไม่ต้องสอแล้วก็ตอนที่มาแล้วก็มาตรวจเลือดที่นี่แหลคะค่ะแล้วก็วันนั้นสามีไม่ว่างมาด้วยแล้วก็มาคนเดียวแล้วพอคุณหมอบอกผลตรวจเลือดก,ก็ร้องไห้ค่ะเออก็คือมันจะเป็นช่วงที่เซนซิทีฟหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรารองมานานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <c oughs> สําหรับน้องคนที่สองถือว่าเราจะผ่านคนแรกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบีก็รู้สึกดีใจแล้วก็ เออก็ก็พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังอะไรยังไงเป็นพิเศษในแม่ทองนี้ทองนี้เหรอคะทองนี้ก็คือตอนนี้เราก็มีงานเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะจะไปทํางานเพราะว่าเรารับปากเอาไว้แล้วใช่ไหมคะก็หลังจากนี้ก็คงจะขอพักแป๊บหนึ่งอะค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนทองนี้คือพูดจริงๆคือแพนักมากคือหมายถึงว่าทานอะไรไม่ได้เลยก็คือหมายถึงว่าตอนประมาณ6กโมงเย็นนี้ก็จะเป็นช่วงของการอาเจียนค่ะ ก็คือจะอาเจียนหนักมากแล้วก็ขมคอแค่กืนน้ำลายไปก็ก็ยังแบบเป็นกลิ่นขมคอค่ะก็เลยก็เลยแบบอยหนักเหมือนกันค่ะทอ,ทองแรกมเยอ,อแแะแพ้ใช่ไหมทองแรกก็แพ้ค่ะแต่ว่าเหมือนทองเนี้ยพอเราอายุเยอะมากขึ้นแล้วเหมือนร่างกายเราเหมือนถดถอยลงด้วยอ,อะไรเงี้ย <c oughs> ค่ะก็เลยแบบร่างกายเหมือนไม่ค่อยสู้ด้วยช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็ท้อก็ต้องขอขอบคุณสามีนะคะผ่านทางกล้องว่าช่วยดูลูกช่วงนี้ค่ะสามีก็ช่วยดูลูก <c oughs> ช่วยอุ้มลูกช่วยอ่านนิทานให้ลูกแล้วก็ช่วยอุ้มลูกเวลาที่แบบอยู่บนห้องแล้วลูกอยากลงข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามีก็คอยช่วยดูด้วยค่ะคุกคนแรกเยอะไหมอ่ะเพราะความที่แบบ เยอะห่างกันเยอะด้วยก็ห่างจากคนแรกก็น่าจะประมาณ3าปีอะค่ะก็บอกเขาว่าเขามีน้องเขาก็รู้อะค่ะเขาก็จะมาลูบท้องก่อนเช้ากับเย็นแล้วก็มาหอมแก้มมาคิสน้องที่ท้องอะค่ะไม่มีน้อยใจใช่ไหมแม่อุ้มไม่ได้เขาเข้าใจนะคะเหมือนเด็กเขาเขาเข้าใจเขาก็บอกว่าเอ้ยหมามียังอุ้มไม่ได้อะไรเงี้ยหมามีมีน้องอยู่ที่ในท้องอะไรเงี้ยค่ะเหมื้อนยึดเข็มไหมคะถือเข็มไป ถือเพจข่าวถือถือเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราเป็นคนมีลูกยากจริงๆเราก็อยากจะบอกข่าวทุกคนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปกว่าจะมีลูกได้แล้วก็กว่าจะท้องอ่ะคือมันลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆนะคะในการทำอีซี่อะคะ่ะถ้าคนที่มีลูกยากหรือแบบคนที่ไข่น้อยก็จะรู้เลยว่าแบบมันลุ้นแบบไม่รู้จะลุ้นยังไงทุกขั้นตอนจริงๆก็เลยถือเคพดนิดนึงค่ะอย่างเพจเองสามารถบอกได้เลยไหมคะ อ๋อเพศใช่ไหมคะก็เอ่อบอกไหมรอรุ้นรอรุ้นรอรุ้นนะคะรอรุ้นค่ะแต่ก็ก็ก็เป็นเพศที่แบบว่าอยากได้อยู่แล้วไอยากอยากอยากลูกเองคนดูแเองคุณสายดูแลอย่างตัวเราเองนะคะต้องการการดูแลยังไงบ้าง สามีก็เข้าใจมากๆเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าแบบฮอร์โมนด้วยเราด้วยอะไรเงี้ยก็ก็คือจริงๆอ่ะก็คือถ้าพักอยู่บ้านนี่คือนอนทั้งวันเลยสามีก็จะคอยมาถามว่าเออแบบโทรมาถามว่าเป็นยังไงอาการดีขึ้นหรือ,อยังแล้วก็สามีก็จะคอยออสั่งอาหารให้ค่ะตอนเช้าตอนเย็นอะไรเงี้ยค่ะในระหว่างที่เขายังไม่ไปทํางานแล้วกลับมาจากบ้านค่ะ เปย์หนักกว่าเดิมแม่ๆโอ๊ยอยากให้เปยเหมือนกันนะยางเลยค่ะก็ยางเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มค่ะภารกิจของพ่อแม่บัดดี้ มาถ้าแม่ม่ไปถาก่อนไหมคะภารกิจยังไม่หยุดนะคะยังไม่เสร็จสิ้นค่ะยังมีน้องๆทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะคะเข้ามาเข้ามาอย่างล้นหลามนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะถึงจะมีน้องถึงจะท้องนะคะแต่ภารกิจเราจะไม่หยุดค่ะเป็นจัดเปที่แม่อัมพชราภาภารกิจนี้ใหญ่หลวงไหมคะโอ้ใหญ่หลวงมากๆเลยค่ะ ภารกิจนี้ใหญ่หลวงแบบมากๆเลยค่ะของอพี่อ้ําใช่ไหมคะเราก็ต้องตอนนี้กําลังคัดสรรค่ะต้องคัดสรรก่อนแล้วก็ต้องสเกลก่อนอ,อย่างดีค่ะก่อนที่เราจะแนะนําให้แม่แม่อ้ํานะคะมีอ,อะไร โอ้ยตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีผู้เข้ารอบนะคะ่มีคนได้เลขมาหาใช่ไหมขอบจะมาให้แนะนำมีค่ะมีค่ะพี่อ้ํามีคอแบบคุณลสองบัไตรเต๋อโอ้ยพี่อ้ําก็ไม่มีค่ะพี่อ้ํไม่ได้มีคอค่ะพี่อ้ํก็ก็น่าจะยังไม่มีคอแต่ว่าตัวบีคิดว่าก็ต้องหาคนที่แบบว่าอบอุ่นเนาะเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแจ็กกี้สคารีราคายังไงมันยากไหมคะก็ยากเหมือนกันนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะคะได้ไปต่อไหมคะหรือว่าเออไปต่อไม่ไปต่อสงสัยต้องไปถามเองนะถามเจ้าตัวเองว่าสรุปแล้วอะแจวเรือไปต่อหรือเปล่าเต็มที่แล้วใช่ค่ะเราเราเสร็จสิ้นหน้าที่ในช่วงแรกแล้วนะคะ แล้วภารกิจต่อไปมันคืออะไรคะภารกิจต่อไปเหรอคะก็จะมีน้องคนตอบต่อไปเรื่อยๆค่ะที่เราจะต้องแบบว่าเอาให้เสร็จสิ้นสักทีแจ็กกี้นี่ถ้ายังไม่เสร็จสิ้นนะคะเราก็จะต้องหาให้ได้ค่ะคือต้องเก่งกว่เขาเลยต้องให้ได้ค่ะต้องให้ไปอยู่ต่อท้ายไม่ใช่ใช่ไหมไม่ไม่ใช่ค่ะแจ็กกี้ยังเป็นเบอร์หนึ่ง number วันในใจพี่อยู่ท่านนี้เขามีหวังนะรับแบบนี้ แจ็คแจ็คแค่เพิ่งหมดหวังกับพี่นะพี่ก็ยังไม่หมดหวังในตัวแจ็คนะจ๊ะโอเคได้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่เออแอบยืนทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไปถกบิ๊กค่ะเดี๋ยวแอบหลบโอ้ให้แอบหลบก็แล้วกัไม่ให้หลเลยได้ที่สี่นะได้ทีได้อันนี้หนึ่งสองสามเอาตัวแทนหมู่บ้านนะ